สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม สวัสดีทักทายช่วงบ่ายครับช่วงบ่ายๆช่วงบ่ายครับ น่าจะลงบ่ายละมั้งเนาะครับผม สวัสดีวันหยุดนะครับวันเสาร์วันนี้ เดี๋ยว มาพูดคุยกันต่อในเรื่องของกริ่ง ชินบัญชรสามเกลออีกสักหนึ่งคลิป เดี๋ยวจะรวบเลยนะปี15นะรวบใส่ด้วยกันนะครับ รวบใส่ด้วยกัน เป็นกริ่ง ชินบัญชรนะครับ แต่สามองค์หันหลังชนกันมารวมกันรวมเป็นหนึ่ง เรียกว่ากริ่งสามเกลอนะครับ นี่ครับกริ่งสามเกลอชุดนี้ที่นำมาให้ในคลิปนี้ เพื่อศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะครับ จะเป็น15นะครับจากยุคโบราณมาอันนี้จะเป็น15ครับผม15ก็จะมีเนื้อทองแดงและเนื้อเป็นเนื้อออกนวะนะครับ เนื้อออกนวะเลย อย่างองค์นี้ออกนวะนะครับแก่นวะ นี่สามเกลอนะครับ หันหลังชนกันในของผู้ที่ ช่างที่เขาทำ หุ่นเทียน นะครับให้คล้ายดูให้แลดูเป็นคล้ายกับยอดบายสีนะครับเพื่อจะ สื่อถึงพระองค์เอกนะครับที่อยู่ยอดอยู่ปลายนะครับ ซึ่ง ในโบราณนั้นใครที่ได้ครอบครองถือว่าเป็นผู้ที่มี บุญญาบารมีนะครับ บ้างก็เรียกกริ่งสามหน้าบ้างก็เรียกกริ่งสามทิศ นะครับ นี่นะครับดูไปก่อนองค์นี้งามนะครับองค์นี้ก็งามเหมือนกันนะครับออก หลายโทนสี ครับนี่ ดูองค์ต่อมา เป็นพระที่ขึ้นชื่อมาตั้งแต่โน้นเลยนะครับโดยเฉพาะทางกิ่งของวัดสุทัศน์นะครับที่ออกมาใน ยุคของสังฆราชแพรนะครับ2482นะครับ ในยุคนั้นนะครับ เป็นกริ่งหน้าอินเดียนะครับแล้วก็ยังมีใน อีกหลายๆที่นะครับหลายๆที่นะครับเช่นกิ่งประวเรศเนี่ยกิ่งสามเกอนะครับของวัดบวรอะไรอย่างนี้นะครับก็มีอยู่ แต่ที่นำมานี้เป็นของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ หน้าของท่านเป็นหน้ากริ่งชินบัญชรงดงามนะครับ ตามแบบดั้งเดิมนะครับของช่างที่แกะสวยงามครับ เดี๋ยวเราจะซูมดูใกล้ๆ ก็เป็นก้น ที่ตอกด้วยโคดศาลานะครับผม15นะครับ15อีกสักหนึ่งองค์ครับอีกสักหนึ่งองค์ ให้ดูกันไปหลายองค์แล้วเนี่ยอีกสักหนึ่งองค์นะครับผม นี่ นี่นะหนึ่งองค์อีกหนึ่งองค์ ก็จะออกทองแดงแบบทองแดง มะขามเปียก ออกทองแดงคล้ายๆกับจะเป็นรมดำหรือออกจะออกนวะ จะออกนวะ แล้วก็ปิดท้ายเดี๋ยวจะปิดท้ายด้วย ชุดนี้ครับ ที่เป็นสามกษัตริย์ นะครับไล่ยุคกันมาเลยนะ ตีเป็นทั้งหมด15นะครับอันนี้เขาจะตีเป็น12 13 13นะครับนี่นะ1 1 3 1 4 1 5นี้นะครับ เป็นกริ่ง สามเกลอเรียกว่าสามกษัตริย์นะครับ เดี๋ยวจะมาเทียบโค้ดเทียบอะไรกันนะครับก้นเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เขย่าเสียงดังไหม ดังนะครับดังทุกองค์ ในชุดที่ผ่านมาคลิปที่ผ่านมาจะเป็นหล่อโบราณจะเป็นหล่อตันนะครับหล่อตัน แต่อันนี้เขาจะ หุ่นเทียนเขาจะตีก้นกลวงไว้เป็นรูไว้สำหรับอุดกริ่งนะครับ ตัวนี้ นะครับ เอาละก็อีกสักคลิปหนึ่งนะครับในเรื่องของกริ่งสามเกลอนะครับหลายคนสอบถามมาแต่มีเก๊นะจะบอกให้มีเก๊นะครับ ลาซาด้าหรือ Shopee นี่มีนะครับมันคนละเรื่องกันนะครับคนละอย่างกันอยู่เอาละมาขยายดู ขยายดูขยายดูนะครับนี่ครับ ตาท่านก็จะเป็นแบบนี้ ผิวพรรณวรรณะนะครับ พวกนี้ที่เราเห็นนะครับมันก็เกิดจากความร้อนทั้งหมดนั่นเลยนะครับนี่นะพวกนี้นะ เนี่ยพวกรอยทะลุรอยอะไรต่างๆแล้วก็ สภาพโลหะที่เต็มไม่เต็มอะไรอย่างนี้นะก็ขึ้นอยู่กับหุ่นเทียนนั้นๆด้วยครับ เนี่ยพวกนี้นะครับ องค์นี้ก็ให้เห็นออกเนื้อสีดำนะออกเนื้อสีดำถ้าเทียบกับ เนื้อที่ออกนวะนี่ครับนี่ไงเขาจะออกลมดำจะออก อันนี้กว่าเนาะ ครับ ส่องดูสักหน่อยสิ เดี๋ยวปรับแสงนิดนึงนะครับขออภัยแป๊บนึงครับปรับแสงนิดนึง ปรับแสงปรับแสง เอาใหม่ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวจะส่องให้เพื่อนๆได้ พิจารณาไปหลายๆมุมนะครับ จากเบ้าดินนะครับ ก็ทุบเบ้าดินก็จะเห็นโลหะผุ่มนี้ก็จะมีการล้างเอาดินออกนะ ดินหรือชนวนที่เขาหุ้มอยู่นี่ครับนี่ครับซอกต่างๆนี้ก็จะเห็นคราบนะครับ บางองค์ออกหมดไม่หมดเขาก็จะเป็นไปตามนั้นตามจังหวะครับ พิมพ์กิ่งใหญ่เลยนะเนี่ยนะพิมพ์กิ่งใหญ่เลยนะครับกิ่งแรกไม่ใช่กิ่งแต่งครับไม่ใช่พิมพ์แต่ง โค้ด ใครจะ save โค้ดไว้ก็ save นะครับ ใครจะ cap ไว้ก็ cap นะครับเดี๋ยวซูมให้ นี่เลยครับ1 2 3 4 5 7 8ครับ เอาเดี๋ยวเอา สององค์มาให้ save เดี๋ยวก่อน ให้มันเห็นด้วยกัน มันจะเห็นด้วยกันไหม โค้ดตัวเดียวกันครับผมเช็คดูโค้ดเป็นโค้ดตัวเดียวกันแหละ เอา save อันนี้อีกทีก็แล้วกันเฉพาะ โค้ดครับ เดี๋ยวหาตัวที่ชัดที่สุดให้ เดี๋ยวผมลืมครับเดี๋ยวผมลืม ชัดตัวนี้แหละครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ save โค้ดไว้ save โค้ดไว้นะครับ เนาะ เอา องค์แรกผ่านไปนะครับนี่ครับโค้ดจะเป็นแบบนี้ มีจานไหมไม่มีจานครับไม่มีจานหนึ่ง ชุดนี้เป็น15นะครับผมเป็น15ครับองค์ต่อไปครับ องค์ต่อไป สองเนื้อกันครับ สององค์นี้ที่เห็นเหมือนกันก็คือความเข้มข้นของโลหะ มวลสารนะครับ นี่กระดำกระด่างนะครับ องค์นี้เห็นโลหะที่เข้ามาใน ตัวหุ่นเทียนเนาะจะเป็นเส้นเป็นสายอยู่ ถือว่าเข้มขลังได้ความรู้สึกดีๆครับผมนี่ ผิวก็ไม่เชิงมะระนะครับผิวไม่ใช่ได้เชิงมะระผิว มีหลายมิติให้เห็นครับ นะครับ นี่เวลาเขาเชื่อมกันอยู่เขาจะเป็นอย่างนี้ส่วนเกศก็งามครับเกศงาม นี่นะอ่ะองค์ต่อไป องค์นี้จะออกทองแดงกว่าเดี๋ยวให้ดูเนื้อกันนี่เทียบกันนะครับนี่ออกทองแดงกว่านะครับ ครับ พลังคูณ3ครับพลังคูณ3เด้ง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 ครับ บันดาลโชคบันดาลทรัพย์ เสริมบารมีทุกอย่างครับกิ่งชินบัญชรนะท่านมีฤทธิ์ มันก็เป็นเรื่องเล่าเลยเนาะก็อยู่ที่ศรัทธาเราท่านนะครับ ในเรื่องของฤทธิ์ท่านที่สามารถ ฟาดฟันตัดสายรุ้งได้นะครับขาด สะบั้นออกกลางอากาศนะครับแล้วก็ ผ่านไปสักพักสายรุ้งค่อยเชื่อมติดกัน ก็เป็นเรื่องเล่า แต่ก่อนก็ไปฟังก็ทำ ผมก็ท้าพิสูจน์เลยนะเอากิ่งชินบัญชรไปท้าพิสูจน์ ติดไว้กับรถกับลา ไปเจอสายรุ้งที่อยู่ท้องฟ้าในห้วงฝนตกฝนนั่น จอดรถ ได้กลิ่งแล้วก็วิ่งออกไปเพื่อที่จะตั้งจิตอธิษฐานขอพลังบารมีทดสอบว่าอย่างนั้น ว่าจะฟัน ยังไม่ได้ฟันเลย <laughs> ยังไม่ได้ฟันฟาดลงไปเลยนะครับผมทะเลถลายเลยนะครับลื่นทะเลถลายนะครับ เดี้ยงเลยนะครับรักษาเป็น 2-3 เดือนนะครับ เข่าเดี้ยงเลยนะครับผม นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงประสบการณ์ตรงนะครับจากนั้นไม่กล้าลองเลยนะครับผม ดูองค์นี้นะครับดูรอยห่านของความร้อนหน้าตาท่านสวยนะ อิ่มเอิบเป็น รัศมีออกมาอย่างเงี้ยนะกระแสโลหิตกระแสโลหะ ครับที่ไหล ไปเห็นเป็นเส้นเป็นสายนะครับองค์นี้ นี่เลยครับกริ่งชินบัญชร3เกลอครับผม15นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้คือ15ก่อนหน้านั้นเป็น 2508 10 มาถึง12นะครับไม่เกินนั้นนะ นี่เลยครับอุดกิ่งดังเหมือนกันครับ อุดกิ่งดังนะครับดัง นี่ครับอุดกิ่งดังนะครับผม ครับก้นศาลา เห็นรอยอยู่นะครับอุดกิ่งแล้วก็แต่งครับแต่งก้น นี่ครับ องค์ต่อไป ดูเนื้อเทียบกัน ใกล้กันครับใกล้กัน เป็นหน้ากิ่งใหญ่นะครับเป็นหน้ากิ่งใหญ่นะนี่นะ โมลีเกตท่าน แบบนี้นะครับ15ต้องเป็นแบบนี้ครับผม ก็ยังมีร่องรอยเต็มไม่เต็มอยู่เนาะนี่เนาะตัวนี้ครับผม ของโลหะ ที่วิ่ง ฉีดไปตาม ก้านช่อของพิมพ์ของ หุ่นเทียนครับนี่ก้นศาลาอุดกริ่งครับนี่ แล้วก็ตีโคดศาลาสวยอีกเหมือนเดิม เอา มาดูองค์ที่ออกทองแดง บ้างทองแดงเข้าไปอีกนะครับทีนี้ นี่เลยครับ ต้องยอมรับ ในความเป็น ช่างโบราณเนาะผมว่า ทำได้ดีจริงๆนะครับภูมิปัญญา เพราะในเรื่องมงคลมันก็ต้องยกให้ประเทศไทยครับเป็นเบอร์หนึ่งในโลกใบนี้ ซอกต่างๆครับ องค์นี้ผิวสวยนะผิวเสมอ ไม่มีรอยเท่าไหร่นักนะครับเมื่อเทียบกับหลายๆองค์ที่ผ่านมา เต็มดี กริ่งชินบัญชรครับผมสามเกลอ นี่เลยนี่เลยนะครับก้นครับ ศาลา อุดกริ่งเสียงดังครับ เสียงดังครับยังมีอีกองค์หนึ่งนะ มีองค์หนึ่ง ตัวนี้เป็นผิวละเหมือนกับนั่นเลยนะครับราคาแรงนะ ในชุดพระกริ่งองค์เดียวนะครับที่มีผิวแบบนี้นะครับออกนวะครับ เอ๊ะตัวนี้กิ่ง กล้องผมน่าจะเบลอเดี๋ยวล้างเช็ดกล้องก่อน ใช่ด้วยครับนี่ฮะ นี่ผิวแบบนี้เขาชอบมากนะครับ ส่วนใหญ่เขาชอบผิวแบบนี้ผิวมะละแบบนี้ครับ จะมีรอยแต่งนิดหน่อยครับนี่มีรอยแต่งด้วยครับ องค์นี้ก็งามครับ ดูอีกมุมหนึ่งสิ องค์นี้มี ให้เห็นความเป็นธรรมชาติอยู่หน่อยครับตรงหน้าท่าน พวกนี้ก็คือความร้อนทั้งนั้นนะครับเป็นธรรมชาติจริงๆนะครับผิวพวกนี้มันเกิดขึ้นเองครับผม ก้น ศาลาแบบนี้นะครับเสียงดังครับเขย่าเสียงดังองค์สุดท้ายครับผมเป็น สามเกลอครับผม แต่งแล้วก็ลง ครับ ตามกรรมวิธีโบราณ ส่องแล้วเห็นอะไรบ้างก็เห็นร่องรอยของ การไหลของ มวลสารครับของโลหะของเหลวครับนั่นครับ นี่ยังแลเห็นอยู่นะครับผม สามกษัตริย์ครับสามกษัตริย์เป็นชื่อเรียกสมัยใหม่ เพื่อให้เข้าใจตรงกันว่าสามกษัตริย์มันก็จะมีผิว ที่เป็นทองเป็นเงินเป็นนาคนี่แหละครับผม นี่ครับเงินทองนาคนี่นะ สามกษัตริย์ครับ กริ่ง สามเกลอนำมาให้ชมกันนะครับ ในวาระปี15นะครับผมปีวาระ15 นะครับ นี่เลยครับโดยต้นแบบพิมพ์ก็คือกริ่งชินบัญชรนี่แหละนะครับ ก็ตามที่ได้นำเรียนที่มาที่ไปเนาะ ครับเพื่อนๆเห็นประการใดหรือใครมีก็ยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเป็นตำนานไปอีกครับ ผมก็เอาตั้งแต่หลายๆยุคหลายๆเนื้อหลายๆอะไรมาให้เพื่อนพ้อง น้องพี่ก็จะได้เห็นกันนะครับ ก็จะได้เห็นภาพนะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เรื่องราวเกี่ยวกับมงคลของหลวงปู่ทิมเนี่ยกริ่งชินบัญชรสามเกลอ ก็น่าจะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ หลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็คงจะไป เรื่องใหม่นะครับ โอเคครับ มีความเห็นประการใดก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับ ทักทายกันแลกเปลี่ยนกันครับผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์มีความรู้เหมือนเช่นเคยนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสามเกลอนะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกครับ บุญรักษานะครับ ทุกท่านทุกคนครับมีความสุข เดินทางปลอดภัย ค้าขายร่ำรวยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับ มีคนขอดู ขุนแผน ในชุดที่เขาเป็นพิมพ์ A B C อะไรนั่นนะครับ เดี๋ยวผมก็ให้ดูเป็นตัวอย่างสักหน่อยครับผมอีกสักครั้งสักรอบเนาะครับ แล้วก็คลิปต่อไปก็เดี๋ยวจะมีรายการนำมา จะเรียกว่าสมนาคุณดีไหมก็ได้นะครับ ก็ร่วมต่อยอดบุญกันแหละนะครับ ในเรื่องของขุนแผน 15 เดี๋ยวเอามา แบ่งปันกันในราคาเบาๆเด้อครับ ในบุญเทหล่อพระประธาน วัดป่าดอนล้ำครับ ก็ตอนนี้ก็มีหลายคนหลายท่านสาธุสาธุอนุโมทนามาด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยคุยกันครับ ฝากติดตามกันไปนะครับ ใน Facebook ของศิษย์ ศรัทธาบารมีหลวงปู่ทิมอิสริโกก็ดีนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับผม พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ